ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ แจกเงิน 10,000 บาทเฟส 2 ชัดเจนแล้ววันโอนเงินเปิดเงื่อนไขผู้สูงอายุได้รับเงินหมื่น ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้และผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ วันที่ 14 มกราคม 2568 นายพิชัย ชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวว่า เบื้องต้นในวันที่ 27 มกราคมนี้ จะดำเนินการแจกเงิน 10,000 บาทเฟส 2 ในกลุ่มผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไป ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้และผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งจะมีการโอนเข้าบัญชีทันทีสำหรับเงื่อนไขผู้สูงอายุที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทเฟส 2 มีดังนี้ 1. ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปที่จะได้รับเงินก้อน 10,000 บาท ต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐเท่านั้น 2. คนไม่ลงทะเบียนซุปเปอร์แอปทางรัฐหมดสิทธิทันที 3. ตัดสิทธิคนที่ได้รับเงินเฟสแรกไปแล้ว กลุ่มเปราะบางก็หมดสิทธิ 4. ไม่มีรายได้เกิน 840,000 บาทต่อปี 5. ไม่มีเงินฝากทุกบัญชีเกิน 500,000 บาท 6. ไม่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำ 7. ไม่เป็นผู้ถูกระงับสิทธิหรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐ 8. ไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขมาตรการ โครงการอื่นๆของรัฐ